มาครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจ 80 เพชรนะฮะตรงนี้นะกดไปเลยปะนี่ไงได้ถั่วยิงมาละระวังตรงนี้โอ้โหไอเด็กกระโปงมาจนได้นะฉันไม่ได้เจอแกมานานเลยนี่อะไรโอ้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 ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะให้เรียกว่านมแดกนี่เป็นไงล่ะคอขาดเลย <laughs> อุ้ยได้เจ้าโตดมาด้วย ใช้หรือเปล่าใช้เปล่าไม่ใช้ไม่ใช้จะใช้หรือไม่ใช้ไม่ใช้ดีช่างมาเถอะนะอู้นี่มาอีกแล้วเอ้ยไดโนเสาร์ทำไมมาไวขนาดนี้วะปกตินะพวกแกจะมาช้ากว่านี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ไปมา2ตัวเลยชิบหายละ แบบนี้นี่ผมคิดว่าเราต้องใช้เรียกว่าเจ้าเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือต้นอะไรก็ไม่รู้ไอ้ต้นสีม่วงๆเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับน้องๆนี่ไงแป๊บหนึ่งนะเอ้ยทุกคนครับดูสิไดโนเสาร์มันใช้เข่าพญาไฟด้วยเนี่ยดูดิ <laughs> แม่งถีบก้านคอเลยนะเฮ้ยยอมเหรอซอมบี้โอ้ยถ้าผมเป็นซอมบี้นี่ผมไม่ยอมนะนี่ไงพันปักษาไปแม่งเลยไอ้ซอมบี้ เอ้ยยอมให้มันถีบคอเนี่ยโหแม่งโคตรเสียศักดิ์ศรีเลยครับน้องๆนี่แม่งมาละไดโนเสาร์ไม่ยังเยอะเลยใจเย็นนะเพ่นี่ไงให้ค่อยๆมาเว้ยใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อนี่ไง โอ้โหแม่งถีบมาอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวรอแป๊บนึงไอ้น้องเอ้ยแล้วไอ้ตัวไอ้น้ำหอมมันไม่มาหรอวะเอ้ยผมอยากใช้เลยแต่ไม่เป็นไรนี่ไงใช้สายฟ้าช็อตเลยแม่งเลย โอ้แม่งมาอย่างเยอะเลยครับทุกคนนี่ไงโตดแตกอะเป็นไงล่ะซอมบี้โตดแตกอะ ไอ้นี่กินเข้าไปเยอะๆเลยนะพวกซอมบี้นะโง่ทั้งหลายนี่ไงแล้วว่าเอาถั่วมาวางไว้ข้างล่างเนี่ยไอ้นี่แล้วก็เอานี่มาวางโอ้ข้างบนจะตายโอ้โห มันก้าวมาแค่นิดเดียวมึงก็ไม่ให้กูเลยเหรอกูใช้ตังค์ไปแล้วเมื่อกี้โอ้ยอะไรวะเนี่ยเสียตังค์ฟรีเลยวิชานินจาพันปักษาหลังไหลนี่ช็อตเข้าไปเลยช็อตช็อตช็อตไม่เป็นไรยังมีรอบ2ไว้เพราะตังค์พี่เยอะมากเลยดูเซ่นี่ไงช็อตช็อตช็อตทำไมมันตายยากขนาดนี้วะไม่เป็นไรนี่เอาพวกตดนี่นะมาวางไว้ข้างหน้านี่นะครับ <laughs> โอ้มาแล้วสินะครับ final wave ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะสามารถเอาชนะด่านนี้เลยนะเฮ้ยเพิ่งด่านแรกเนี่ยทำไมมันยากเย็นขนาดนี้โอ้ยเพชร80เพชรนี่ผมไม่เอาได้ป้าทุกคน <laughs> กูไม่อยากเล่นแล้วดูซิโอ้ยใจเย็นโอ้โหแม่งโอ้ยไดโนเสาร์มันจะถีบไปเยอะทำไมวะเนี่ยโอ้ยแม่งไอ้พวกซอมบี้นี่ก็ให้ยอมให้มันถีบแล้วเฮ้ยโง่ชิบหายเลยนี่เป็นยังไงล่ะซอมบี้กินจนตดแตกเลยใช่ไหมล่ะนี่ไง <laughs> รีบๆตายเลยเลยนี่ไงเร่ง speed สักนิดนึงนะครับทุกคนนี่โอ้ยตายรีบๆตายซะไอ้ลุงนี่ไงโอ้ยหนวดก็แบบเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรียกว่าไปโกนด้วยนี่ไงได้ตังค์ละโอ้เสียตังค์ไปเยอะเหมือนกันเนี่ยแค่ด่านแรก นี่ไงด่านที่2เรียกว่าผมต้องมาองคลักษ์เจ้าพวกกบนี้สินะ <laughs> เรียกว่าความสามารถมาทำอะไรได้บ้างวะทุกคนเฮ้ยมันจะเหมือนกับไอ้ที่มันเป็นเจ้าต้นมะเขือปะเจ้าพวกเนี้ยโอ้ยลิ้นยังยาวเลยปาติโถ เฮ้ยทุกคนครับมันแบบ <laughs> ลิ้นยาวมากเลยนะซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กว่าไอ้เจ้าต้นมะเขือเจ้าต้นมะเขือคือแบบลิ้นก็สั้นนะโอ้แล้วแบบมันเคี้ยวก็นานกันซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติมันเคี้ยวเสร็จแล้วมันจะเรียกว่าผลิตเป็นแสงอาทิตย์นะแต่เดี๋ยวนะเฮ้ยมึงจำกัดตังค์ให้กูดินะแล้วมึงดู โอ้โหซอมบี้ที่มันมาเนี่ย ไดโนเสาร์ยังเยอะแต่แม่งมาจำกัดตังค์ให้ผมโอ้โหแล้วใครจะชนะเนี่ยถามจริงสงสัยแบบต้องพึ่งพลังแบบนี่ไงไฟฟ้าแล้วล่ะอุ้ยได้อยู่นะเฮ้ยทำไปเล่นไปนี่ไงโอ้กบกินแบบเหยียบเหยียบเหยียบอร่อยมากเลยครับนี่ก็ต้องอร่อยนะผมทำมากับมือทุยไม่ใช่ละเดี๋ยวนะมาเยอะกันไปละนี่ไงพันปักษาเข้าไปโอ้โหเยอะโคตรเยอะไม่ไหวใจเย็นใจเย็นโอ้ยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเฮ้ยซอมบี้ข้างบนแป๊บนึงพันปักษาหลังไหลนี่ไงช็อตเข้าไปโอ้ใจเย็นใจเย็น เฮียมันไม่ไหวแล้ว โอ้แม่งมาโคตรเยอะทุกคนดูดิเฮ้ยไม่ไหวนี่ไงช็อตช็อตช็อตตังผมดูตังผมลดโคตรเยอะเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแค่2ด่านนี่คือแบบทำเงินผมลดไปเกือบ10,000อะทุกคนและตังค์10,000อะกว่าผมจะสะสมได้อะผมใช้เวลาโคตรนานเลยนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใช้น้ำหอมกับเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ก็ได้นะครับทุกคนโอ้ยใจเย็นเด้อ เหลือตัวสุดท้ายแล้วสินะเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวตุ่นมาวางไว้ตรงนี้นะครับแหมแล้วสุดท้ายเองก็จะโดนระเบิดตุ้มหุยขึ้นโคตรไวเลยอะสำหรับเจ้าตัวตุ่นตัว50 บาทนะครับทุกคนเฮ้ยโคตรแรงนะครับทุกคนสุดยอดมากว่ะทุกคนครับเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการข้ามเรียกว่ามา2เกมนะเพราะว่า2เกมนั้นเป็นด่านปกติมากเลยอะนี่ไงสำหรับด่านนี้ก็พิเศษหน่อยนะเพราะว่าพิเศษใส่ไข่ทุยไม่ใช่ละนี่ไงไม่ใช่กับข้าวนะนี่มันคือเกมเฮ้ยไอ้ไดโนเสาร์โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบมารีบมาถั่วมาหน่อยโอ้โหก็คิดว่ามันจะไม่ถีบหรือว่าจะพวกซอมบี้มาข้างหน้านะครับเพราะว่าผมเอาเจ้ามันเนี่ยบังไว้อะไรของมันวันนี้เกือบนะเมื่อกี้เกือบตายนี่ไอ้นี่ก็ถึกจังเลยเฮ้ยขนาดเหลือแขนข้างเดียวนะครับทุกคนมันยังมีแรงเดินนะอ่ะอีกหนึ่งข้างมาดิทุบดิทุบเลยนี่พุ่มนี่เป็นยังไงล่ะแข็งแกร่งซะที่ไหนอะกระจอกเหลือเกินอ้าวเฮ้ยได้กล้วยมาด้วยครับทุกคนนี่เป็นยังไงล่ะเจ้าพวกมนุษย์ถ้ำไม่โดนเลยว่ะเว้ยว้าวว้าวโอ้ยจะตายจะตายอย่าโอ้ดีนะใช้สายฟ้าช็อตอ่ะไม่ไงเจ้ากล้วยช่วยผมหน่อยเว้ยนี่ไงทุบปุ้มคอมันไม่โดนหรือว่า what the fuck เอ้ยทิศทางแม่งไม่ได้เลยหรือว่าแรงลมมันพัดหรือว่ากระสุนหรือว่าเจ้ากล้วยผมแม่งไปที่อื่นวะอะไรวะเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้ก็เลงแบบถูกแล้วนะเอ้ยไม่ได้นะนี่อะไรไอ้ไม่ไอ้เจ้าตัวแข็งแกร่งแม่งไม่ไงระเบิดกล้วยตุ้มตายไปซะ <laughs> เอ้ยกูว่ามันชักจะเยอะเกินไปละไม่ใช่ละเอ้ยใจเย็นโอ้ยหรือว่าพืชเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาพืชอะไรมาก็ได้อะตอนเนี้ยเอาอะไรมาก็ได้อะพี่ โอ้ไม่น้อยเหลือเกินแล้วไม่เอากล้วยมาให้ผมทำไมวะเฮ้ยก็รู้นะว่าเล่นในคอมมันยิงยากมากเลยสำหรับเจ้าตัวกล้วยเห็นป่ะเนี่ยโอ้ทุกคนเห็นป่ะเนี่ยผมยิงมั่วนะครับเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะช่วงนี้เนี่ยเอ้ยเอามันระเบิดมาให้ผมหน่อยนี่ไงตุ้มโหไม่ยังไม่ตายเนี่ยดูดิ What the fuck นี่กล้วยกล้วยกล้วยช่วยผมหน่อยเอ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายของจริงเนี่ยนี่ไงเจ้าตัวนี้แม่งไม่ยอมตายง่ายๆนี่ไฟฟ้าช็อตมาเองเนี่ยกูต้องเสียตังค์เลยใช่ไหมเนี่ยแล้วดูข้างบนโอ้โหแม่งวางก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันไปลาวานะครับนี่วางได้นะนี่ไงตายไปซะโอ้ยไดโนเสาร์แม่งมึงมาเยอะเกินละมาเยอะเกินไปแล้วเว้ยไม่ไหวจะเคลียร์นะครับเฮ้ยพืชเอาพืชมาให้หน่อยตอนเนี้ย ผมไม่อยากใช้ตังค์นะเพราะว่าตอนนี้ตังค์ผมเหลือแค่20,000นะครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนี่ไงตูมตูมกล้วยกล้วย banana นี่ไงไฟฟ้าช็อตไปช่วยเลยทุกคนครับเรียกว่ามันคุ้มไหมเนี่ยที่แบบผมต้องเอาตังค์มาเรียกว่าแลกกับเรียกว่าเพชร80เพชรเนี่ยมันคุ้มไหมเนี่ย <laughs> เรียกว่าคิดไปคิดมานี่ผมก็รู้สึกว่าน่าจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะนี่แต่ไม่เป็นไรเนี่ยเราทำเพื่อความสนุกของเรานะครับไอ้นี่มันก็ตายยากเหลือเกินเอ้ยมันตายยากแล้วผมเล็งไม่แม่นมันเนี่ย <laughs> กล้วยเอ้ย banana ไม่เป็นไรนะตัวนี้แบบกระจอกเกินนี่ไงเอากล้วยไป1เม็ดตู้มตายโอ้โห ก็นึกว่าจะแน่นะถ้ากูไม่มีตังค์เนี่ยผมตายไปตั้งนานละ <laughs> ดีนะจากตังค์30,000ครับทุกคนดูดิเหลือ 18,000โอ้ มาอีกแล้วเหรอสำหรับด่านนี้นะที่เรียกว่าต้องให้เรามาวางพืชแบบนี้ไม่เป็นไรอะเรียกว่าผมก็มีเรียกว่าแผนในการเล่นเกมพืชซอมบี้อยู่แล้วนะครับนี่ไงวางไว้ตรงนี้หนึ่งแถวนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเจ้ามันเอามันกรอบมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะซึ่งมันตอนนี้มันมีประโยชน์ตรงที่เรียกว่าถ้ามาโดนเรียกว่าไอตัวยักษ์เนี่ยกระทืบเนี่ยมันต้องกระทืบประมาณสัก 3-4 รอบนะครับถึงมันจะแตกนะครับเรียกว่ามันมีประโยชน์ตรงนี้เลยนะเรียกว่าถ้ามันเป็นมันไอที่มันเป็นตัวสูงกับไอมันธรรมดาเนี่ยเรียกว่ามันจะโดนทุบประมาณ1ทีเนี่ยแล้วก็แตกนะประมาณนี้นะซึ่งไอ้มันกรอบนี่มันช่วยแบบนี้ได้นะครับแต่เรียกว่ามันบางนะเวลามันโดนกินอะแต่เวลามันโดนทุบเนี่ยมันอึดมากเลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะ เป็นยังไงล่ะครับทุกคนดูแผนของผมสิเรียกว่าตอนนี้เนี่ยพืชพันธุ์ของผมยังอยู่ครบทุกตัวเลยนะนี่ไงเป็นยังไงล่ะระเบิดหรือว่าเจ้าตัวของไดโนเสาร์แม่งโคตรโหดเลยเพราะว่ามันแรงมากๆนะเพราะว่ามันจะระเบิดถึง3ช่องด้วยกันเลยนะครับผมคนดูนะครับนี่ตู้มโอ้โหเป็นยังไงล่ะครอบครัวแม่งตายทั้งหมดเลย <laughs> น่าสงสารอุ้ยยาโอ้ดีนะที่ผมมีระเบิดเจ้าตัวตุ่นนะครับเรียกว่าถ้าผมไม่มีเมื่อกี้นะผมแพ้นะนี่ไงทุกคนดูข้างล่างนะระเบิดตู้มตู้มสิพี่ตู้มสิลูกตู้มสินะนี่ไงได้ตังค์ละโอ้ easy เหลือเกินป้าทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปในด่านบอสนะครับตอนนี้เรียกว่าผมก็มาถึงในด่านสุดท้ายแล้วนะนี่ไงเพชร80เพชรต้องเป็นของฉันเว้ย โอ้มาแล้วนะครับนี่ไงด่านบอสโอ้ยอะไรอะไรอะไรพ่นควันเหรอมันจะพ่นควันมาเหรอมาดิมาดิโอ้โหนี่ไงโอ้โหหลอดเลือดมี3ขีดกระจอกกระจอกแค่เนี้ยผมแม่งเจอมาหมดแล้วนี่ไงเอาเจ้างับงับเนี่ยนะถามจริงเลยอุ้ยทุเรียนไม่นะทุกคนมาเอาทุเรียนที่ผมโอ้ล่างทองอ่ะผมอุตส่าห์เก็บไว้เพื่อที่ผมจะไปเล่นด่านอื่นนะมึงเอามาใช้ด่านนี้นี่นะ what the fuck ไม่ได้นะทุเรียนของฉัน แล้ว <gasps> แม่งฉีดพืชพันธุ์ผมตายด้วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูไม่เป็นไรนี่ไงจระเข้มาวางไว้ตรงนี้ได้นี่ไงงับนี่ทุเรียนผมก็เสียดายเลยทุเรียนโอ้โหไม่โคตรโหดเลยทุเรียนสำหรับผมเนี่ยมาอีกลูกหนึ่งแล้วสำหรับทุเรียนนี่ไงผมเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับไปทุเรียน เอาทุเรียนมันไม่อันนี้เหรอนี่ไง <laughs> มันคือตัวแครอทใช่ป่ะเนี่ยอ๋อแครอทกูกำลังจะทำงานใช่หรือเปล่าวะทุกคนไอ้ที่มันเป็นแบบถือแบบนี้เต็บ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  <laughs> มันเหมือนปูเลยนี่ไงเฮ้ยเจ้าจระเข้แป๊บนึงนะเอามาวางไว้ตรงไหนดีจระเข้เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่าพี่คนนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าเดินไปงับงับโอ้โหไอ้นี่แม่งก็ฉีกจังเลยเฮ้ยตางไปเลเซอร์เนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาไม้จิ้มตาแม่งเลยนะเดี๋ยวไอ้นี่ก็ถีบจังเลยเฮ้ยนี่มันจงมาเป็นพวกเดียวกับฉันสัตว์เจ้าไดโนเสาร์โง่โอ้ยแป๊บนึงนะครับทุกคนเลยไม่น่าจะไหวนะเอามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะผมคิดว่าเจ้าตัวนี่ไงเอาไดโนเสาร์ทุยไม่ใช่เนี่ยมันคือจระเข้ ไดโนเสาร์มันคือตัวที่ถีบนู่นไอ้นี่ก็ถีบจังเลยเว้ยทุกคนแม่งเดี๋ยวมึงเจอกูนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่ไงมาจะมาเป็นพวกของฉันเดี๋ยวนี้ซะใช่ป่ะทุกคนนี่ไงใช่เถอะเพราะมันถีบมาเยอะเหลือเกินเฮ้ยโอ้โห ไม่มี2ตัวเหรอไอตัวช่องนู้นน่ะผมคิดว่ามันเป็นเรียกว่าพรรคพวกกับผมเนี่ยและไอ้นี่แม่งไม่ทำอะไรมันดูดิ อะไรของมันวะเนี่ย ยืนเฉยๆแบบทำตาเยิ้มเนี่ยนะ กูเสียแบบอันนั้นไปแล้วว่าน้ำหอมนะนี่ไงกูใช้1อันนี้ก็ได้มันเป็นของกูทั้ง2ตัวนี่แหละแหม กูนึกว่าใช้ไม่จะช่วยผมแม่ง นี่ไงเดินกลับอะไรเนี่ยโอ้โห ไอ้พวกไดโนเสาร์โง่ แม่งไม่ยอมทำการทำงานแล้วแม่งก็หนีผมไปดูดิหอแม่งหนีไปเลย1ตัวอะไรอ่ะเสียน้ำหอมฟรีสิแบบเนี้ย โอ้นึกว่าจะช่วยผมอ่ะเมื่อกี้ ทุกคนครับทุกคนคิดว่าถ้าผมใช้น้ำหอมกับเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยผมไหมนี่ไงเดี๋ยวลองใช้ดูนี่ช่วยกูหรือเปล่าล่ะเอ้ยโอ้ช่วยแบบเนี้ยดีแบบเนี้ยดีเมื่อกี้ใช้ไป3ตัวแม่งไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยแล้วแม่งก็เดินหนีอะไรวะก็เสียดายน้ำหอมเนี่ยตั้ง3อันนะครับนี่ไงผมมี1อันนะเดี๋ยวเราก็จะรอเจ้าพวกไดโนเสาร์มานะครับเฮ้ยเลยตัวข้างบนนี่จะไหวไหมเนี่ยนี่ไงเฮ้ยถอยไปถอยไปที่นี่ไม่ใช่ที่ของเองนี่ไงเอาทุเรียนของผมไปแดกซะนี่โอ้ยทุเรียนแม่งโดนทุบแค่ทีเดียวแม่งเกาะก็หายเลยวะเนี่ยจริงปะเนี่ยอย่าบอกนะโอ้โหทุบ2ทีแม่งหายเลยครับทุกคน what the fuck โคตรแรงเลยไอ้นี่ก็ยิง missile จังเลยเว้ยแม่ง <laughs> แล้วก็ยิงถูกที่ด้วยนะไม่เป็นไรเนี่ยโอ้โหนี่ไงเอาเจ้าก้ามปูมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะดูดิมันยิง missile 2ลูกอีกแล้วอ่ะแล้วมันก็โดนพืชพันธุ์ของผมอ่ะอุตส่าห์ปลูกไว้ตั้งนานไอ้นี่โอ้โห มึงฉีดอีกแล้วเหรอเนี่ยฉีดโคตรบ่อยนะสำหรับไอเลเซอร์ที่ลูกตาเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงเจอกูอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวรออ่ะอันนี้ไงข้างบนแม่งก็เยอะเหลือเกินเยอะมากเลยตอนนี้ไดโนเสาร์จะมาเป็นพวกชั้นซ่าไม่เองไงฮะไอ้ไดโนเสาร์ช่วยผมหน่อยขอบคุณมากเลยที่ช่วยแค่ตัวเดียว แม่ง ใช้แต่ละคนแม่งใช้ไม่ได้เรื่องเลยไดโนเสาร์แม่งกระจอกเลยครับทุกคนแม่งมาอีกแล้วโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับนี่โอ้โหอันนี้ก็ยิงจังเลยเฮ้ยทุกคนมายิง missile เป็น10รอบแล้วอะแล้วแม่งก็แม่เด้อนี่กูต้องใช้สายฟ้านี่ช็อตมึงได้ปะเนี่ยช็อตได้ด้วยนะเดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บนึงตังตอนนี้ผมเหลือ 15,000นะครับทุกคนจาก 35,000โอ้โห แบบนี้นี่เรียกว่าผมจนเลยนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อที่เราจะได้80เพชรนะครับเรียกว่าเราต้องท่องไว้ในใจนะครับ80เพชร80เพชรไอ้นี่ก็ยิงจังเลยครับทุกคนดูดิ missile 2ลูกไม่โคตรแม่เลยอะกูว่ามึงเลงมาตั้งแต่นี่ละมึงเลงมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วล่ะนี่ไงไดโนเสาร์มึงมาละนี่จงเป็นของฉันซะไดโนเสาร์ช่วยกูหน่อยเฮ้ยโอ้โหไดโนเสาร์ แม่งไม่ทำงานเชี่ยอะไรเลยนี่ไม่เป็นไรสายฟ้าผมยังไม่รับช็อตแม่งเลยนะเห็นปะเห็นถึงกระดูกเลยนะครับทุกคนนี่ไงพืชพันธุ์ผมรีบมาหน่อยนี่ไงทุเรียนช่วยผมหน่อยนะครับไอ้นี่ก็ยิง missile อีกแล้ว3ลูกแล้วรอบเนี้ยแล้วดูพืชของผมแม่งไม่มีอะไรให้ปลูกเลยตอนเนี้ยนี่ไงจะมาเป็นของกูซะโอ้โหข้างบนแม่งก็มาอีก เฮ้ยชีวิตผมแม่งรันทดเหลือเกินไอ้นี่เดี๋ยวเจอกูนี่มันจะยิงเลเซอร์ใช่ปะเนี่ยมันจะยิงแล้วโอ้โหมันยิงแล้วเห็นปะ ผมปลูกปุ๊บมันก็ยิงปั๊บแม่งกวนตีละไอ้ตัวนี้มันกวนตีแล้วเว้ยบอส เดี๋ยวมึงเจอกูรอแป๊บนึงผมจะร้องไห้แล้วครับนี่ไงเรียกว่าเราได้ใบไม้อันติเนี่ยผมต้องใช้ละโดนมาโดนมาโดนมาเฮ้ยโดนอยู่นะนี่มันโดนใครวะเนี่ยผมไม่เห็นตัวอะไรนะแม่งยิงใส่กูแล้วเลเซอร์เนี่ยแม่งยิงบ่อยจังเลยเดินมาเยอะๆเลยนี่ไงพันปักษาลังไหล ได้แค่นี้ ไม่เป็นไรนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็เรียกว่า <laughs> คิดว่าเราต้องใช้สายฟ้าเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมไม่อยากใช้นะตอนนี้ตังค์ผมเหลือแค่11,000โอ้โหจะ35,000ผมอุตส่าห์เก็บตังค์มานานมากนะประมาณเกือบครึ่งเดือนอ่ะโอ้แบบนี้มันก็ไม่น่าไหวเหมือนกันแล้วเนี่ยไม่ไงทุเรียนไม่ไงโอ้โหแม่งทุบทุเรียนกู2ทีแตกเดียว <laughs> ทุเรียนกูหายไปแล้วไม่นะทุเรียนโคตรแพงเลยนะครับน้องๆกว่าผมที่แบบจะปลูกไม่ได้แต่ละต้นเนี่ยโคตรยากมากเลยนี่ไงเอาไปแดกซับนี่ทุบทุบทุบไม่งทุบอีกแล้ว <laughs> นี่ไงเดี๋ยวเอาเลยโอ้โหวางไม่ได้นะเพราะว่าพื้นมันแตกเฮ้ยไม่นะข้างบนผมคิดว่าต้องใช้สายฟ้าละไม่ไหวแล้วครับทุกคนไม่ไหวแล้วล่ะได้ไงพันปักษาลังไหล เห็นถึงกระดูกเลยละนี่ไงเห็นถึงกระดูกที่แบบโอ้โหไอ้นี่ก็ฉี่จังเลยเฮ้ยตามึงนี่กูว่าไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> นี่ไงไฟฟ้าช็อตช็อตโอ้ยไม่ตายอีกโอ้โหจะตัวใหญ่ไม่คนอื่นเลยนี่ขอบคุณมากเลยครับที่เรียกว่าช่วยผมนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากไปแล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยแม่งเรียกใหม่นะสำหรับตัวใหญ่เนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจาะแจะเจาะแจะมันไปนี่ไงอันติมาตูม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 เอ้ยตายสักทีแล้วนะพวกมึงเนี่ยไม่ไหวแล้ว <laughs> ทุกคนครับโอ้ยเพชรของผมเพชรของผม80เพชรนี่เดี๋ยวเราก็จะใช้ไดโนเสาร์ไม่มีอ่ะใช้ไม่ได้อ่ะแต่ตอนนี้พืชต้องมาแล้วล่ะขอบคุณมากเลยสำหรับเจาะแจะเจาะแจะเจาะแจะเก็บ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 นี่ไงแต่ ได้แล้วได้แล้วนี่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  <laughs> โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยมันใกล้จะตายแล้วนี่ไงใกล้จะตายแล้วชนะครับเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงโอ้โหกูจะชนะได้ เฮ้ย35,000ตังกูเหลือ10,000เดียวขอบคุณมากเลยหวังว่ามันจะคุ้มนะ หวังว่ามันจะคุ้มนะสำหรับ80เพชรของเราเนี่ยก็สำหรับเรียกว่า EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้โอ้มึงจะเสนอหน้าเนี่ยไอ้ลุงหนวดมึงไปไกลๆตีกูนะแม่งทั้งเกมเนี่ยไม่เสนอหน้ามาให้ผมช่วยเลยเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่มาช่วยผมเลย เล่นคนเดียวเนี่ยแม่งเพชรกู